ผู้ล่วงกามเสียได้ เป็นสุขในโลก สวัสดีวันเสาร์ คาถาขออโหสิกรรม คาถาพระอริยสงฆ์ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร พุทโธกัมมถาโม กัมมจุติสัมพุทโธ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  กรรมใดๆก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกันและกัน ด้วยอานุภาพพระสัมพุทโธ โอวาทธรรมพระสุปฏิปันโน หลวงปู่เทศเทศรังสี วัดหินหมากเป้ง จังหวัดหนองคาย ศาสนาตั้งต้นที่กายกับใจ เทวดาอินทร์พรหมไม่สามารถที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ เพราะเหตุว่ามันสุขเกินไป เราเกิดมาเป็นมนุษย์นับว่าดีอักโขแล้ว ขอให้รักษามนุษยธรรมไว้ก็แล้วกัน ถ้ารักษาไว้ไม่ได้ มันจะเลวลงไปกว่ามนุษย์นี้อีก ไปเกิดเป็นสิงสาราสัตว์ แต่ละภพชาติมันนานแสนนาน ผู้ไม่เข้าใจในเหตุผลของความตาย เมื่อถึงความตายจึงเป็นทุกข์ เพราะอะไรในความตาย แต่ผู้ตายกลับสบายแห่ เพราะไม่ต้องตายอีก คนที่ตายไปแล้วเท่านั้นเป็นผีที่น่าเกลียด แต่หาได้รู้ไม่ว่า ตัวของเราก็เป็นผีสดศพหนึ่งดีๆนี่เอง นอกจากจะเป็นผีสดแล้ว ยังเป็นป่าช้าที่ฝังผีของสัตว์ต่างๆ มีหมู วัว เป็ด ไก่ เป็นต้น ซึ่งเราขนมาฝังอยู่ทุกๆวัน คนที่ตายแล้วเขาไม่ได้เป็นป่าช้าของสัตว์อื่นอีกต่อไปแล้ว